เฮ้ยมาด้วย เราจะมุ่งสู่แกนไลน์อันนี้ชอปเปอร์ไม่ใช่ ภารกิจในวันนี้นี่คือใส่กล้ามปลอมนะครับคอสเพลย์เป็นลูฟี่ไปเดินห้างแล้วก็ไปที่ร้านร้านหนึ่งที่ผมสืบทราบมาว่าเปิดวันแรกเป็นร้านของเล่นขายฟิกเกอร์โมเดลตัวการ์ตูนจากอนิเมะมีลูฟี่ของ One Piece แน่นอนนะครับ เรื่องดาบพิฆาตอสูรนารูโตะเรื่องคาเมนไรเดอร์มดแดงอะไรพวกนี้นะครับ มีหมดเลยนะครับทำพิธีกรรมอัญเชิญกล้ามปลอมก่อนครับมาเฮ้ยฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ฮ่าฮ่ามาแล้วกล้ามปลอม <laughs> ไปครับเราไปบุก Terminal 21กันเลย มายังยืด โยตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Banpresto แล้วนะครับ นี่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ แต่งตัว ดูกล้ามปลอมโคตรอับอายและที่สำคัญร้อนมากๆครับโหเหงื่อเริ่มแตกแล้วนะครับเนี่ยไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ร้านกันครับผม วันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกเป็น grand opening ผมนะคนก็เยอะๆหน่อยก็มาซื้อกันแบบมีโปรโมชั่นเดี๋ยวพาไปดูโปรโมชั่นนะครับ นี่โปรโมชั่น grand opening โปรโมชั่นนะครับซื้อ 1,000 บาทนะครับจะได้ฟิกเกอร์คาเมนไรเดอร์นะครับมดแดงนะ1,500 บาทจะได้เป็นนามินะเป็นวันพีซนะครับใหญ่สุดเลย 2,000 นะถ้าซื้อครบ 2,000 นี่นารูโตะเลยนะครับโหสุดยอดอันนี้เป็น โมเดลสุดเจ๋งของเขานะครับก็มีดราก้อนบอลมีวันพีซ ลูฟี่นะครับโห character นี้แบบน่าจะขายดีมากเลยแล้วตอนนี้ล่าสุดครับ My Hero ที่กำลังจะเปิดตัวแอนิเมชันซีซั่นล่าสุดนะครับสวยมากผมชอบอันนี้มากเลยเดี๋ยวจะมีการเล่นเกมแจกฟิกเกอร์นะครับคืนกำไรให้เด็กๆนะครับแต่เดี๋ยวผมดูงบก่อนนะ <laughs> อย่างตรงนี้ก็เป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับ ผมเคยแบบว่าคอสเพลย์ทำคลิปมาเยอะมากเลยนะครับมีทันจิโร่เนซึโกะ ก็แปลกดีก็มีให้เลือกเป็นเวอร์ชัน A กับเวอร์ชัน B วันนี้มีเรือวันพีซด้วยอันนี้ก็แบบเป็นสินค้าที่แบบว่าพิเศษนะครับสินค้าบางตัวก็แบบมีขายเฉพาะที่ Banpresto ที่สาขานี้เท่านั้นใหญ่ที่สุดพิเศษที่สุดแล้วก็เดินทางมาง่ายด้วยกลางใจเมืองเลยเฮ้ยมาดูนี่ สีปกตินะอันนี้แบบดูแบบสีแนวแบบว่า หม่นๆลงหน่อยอันนี้เสาหลักโดนัทนะครับ <laughs> ดูกันมาพอแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำการแจกของรางวัลเด็กๆครับไปกันเลยวับตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น M แล้วนะครับเป็นชั้นที่คนเยอะที่สุดก็หวังว่าจะเจอเด็กนะครับวันนี้ผมขอแนะนำยูมิโกะนะครับเป็นคนถือกล่อง จากโรงเรียนพนันนะครับวันนี้คอสเพลย์มาด้วยวันนี้เอาฝากถือกล้องหน่อยครับ กติกาก็คือผมจะเอากล่องนี่นะครับให้เด็กๆเสี่ยงทายนะครับมันจะมีเป็นขวดน้ำที่มีลายวันพีซอยู่นะครับอันนี้เป็นการูนะครับ ชอปเปอร์วีวีอุซบครับซันจิ นามิโซโลแล้วก็ลูฟี่ที่ผมคอนี่เองก็คือจะให้เด็กๆหลับตานะครับแล้วก็หยิบ กล่อง อันนี้ถ้าหยิบขวดอันนี้ถ้าเจอขวดที่เป็นลูฟี่นะครับเดี๋ยวผมพาลักพาตัวไปที่ร้าน Banpresto ไปซื้อฟิกเกอร์ลิขสิทธิ์แท้จาก Bandai 1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็ลงทุนนะครับเดี๋ยวไปหาเด็กกัน ใครวิ่งตามเลยเหรอเด็กไม่มีเลยอ่ะถ้าเป็นโซนกินข้าวน่าจะมีเด็กข้างล่างไปดูข้างล่างร้าน Banpresto ของเราก็อยู่ที่ชั้น2นะครับแต่ว่าเรากำลังจะไปชั้นล่างสุดนะครับเพื่อไปหาที่กินข้าวร้านอาหารนะเพื่อจะมีเด็กๆมากับผู้ปกครอง วิเด็กหายากจริงตั้งแต่มาเห็นเด็กบางอย่าง <laughs> ไม่เห็นสักคนเอาแล้วคลิปนี้มันยากตรงนี้แหละเราจะมุ่งสู่แกนไลน์นักศึกษาก็ถือว่าเป็นเด็ก <laughs> ก็คือแปลกมากเลยครับทำไมไม่รู้เด็กไม่มีเลยจำนวนเด็กคือ0คนนะตอนนี้นะครับหามาครึ่งชั่วโมงแล้วคลิปนี้คงจะต้องเป็นคลิปทำภารกิจหาเด็กทำคลิปเด็กหายไปจากโลกนี้แล้วนะครับ คนไทยเปล่าวะ
น่าจะคนไทยนะ
แต่เขานั่งกับพ่อที่เป็นฝรั่ง นั่งแบบเรียบร้อย <laughs> น้องนิ่งมากน้องเห็นคนใส่กล้ามปลอมขนาดนี้น้องยังนิ่งเลยเหรอน้องไม่ขำเลยเหรอลองก่อนแล้วกันเรียกเขามาแล้วป่ะเขานั่งกับพ่อ เฮ้ยมาด้วย น้องคนไทยป่ะครับคนไทยมากับพ่อแม่เหรอครับ
มาคนเดียวค่ะ
เอามาคนเดียว
มาคนเดียวด้วย
อ้าวน้องมาคนเดียวได้ไงอีน้องมาคนเดียวน้องต้องได้โชคจากพี่แล้วก็คือพี่จะพาน้องไปล่องทะเลกับโจรสลัดไปไหม เนี่ยมันมีอยู่8ขวดถ้าน้องหยิบได้ลูฟี่อ่ะรู้จักลูฟี่ไหมครับไม่รู้จักลูฟี่ ลูฟี่วันพีชโจรสลัดไงหลับตาครับถ้าน้องจับได้ลูฟี่พี่จะซื้อฟิกเกอร์ให้
แต่ต้องหลับตา
หลับตาครับ เฮ้ยชอปเปอร์ครับอดได้ <laughs> น้องต้องไปหาวันพีชดูถ้าน้องดูวันพีชน้องจะจับได้ลูฟี่นี่ตัวมันเป็นอย่างนี้ฮะถอดเสื้อแล้วก็เนี่ยมันจะมีหมัดยางยืดอ่ะ หมัดยางยืดเงี้ย น้องไปดูนะครับนะบ๊ายบายครับ <laughs> เฮ้ยหนึ่งคนแล้วโอ้โห แต่ว่าน่าเสียดายครับ ยังไม่ได้ลูฟี่เราเจอเด็กแค่หนึ่งคนในห้างนี้ครับทำยังไงดีครับอันนี้คือเป็นชั้นโรงหนังนะครับแบบว่าจะมีเด็กไปดูหนังอะไรเงี้ยคือน้องเขามาคนเดียวด้วยนั้นจริงก็อยากแจกถ้าเราไม่เจอเรามาแจกน้องไหมน้อง น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะถ้าน้องว่างๆน้องก็นั่งอยู่แถวนี้ก่อนนะ ถ้าพี่แบบหาคนไม่ได้จริงเดี๋ยวพี่แจกน้องเลยโอเคแต่ถ้าพี่ไม่มาก็กลับบ้านได้ <laughs> เอาเดินออกจากห้างมาแล้วนะครับถ้า BTS ไม่มีเด็กนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว BTS ไม่มีเด็กก็คือไปหาน้องคนนั้นแหละเด็กหนึ่งเดียวในย่านนี้แล้วก็คือใส่กล้ามปลอม <laughs> อายคนน่ะ เด็ก เด็กเล็กเกิน ขอทานนี่มันขอทานนี่หว่า ก็คือตอนนี้นั่งมาพักนึงแล้วยังไม่มีเด็กเลยจำนวนเด็กคือ0ต่ำกว่า 1% โลกนี้ไม่มีเด็กเลยเหรอ เด็กไม่มีเลยเหรอ เด็กหายไปไหนหมด ตอนนี้ผม ร้อนมากข้างนอกแอร์เอ้ยข้างนอกห้างไม่มีแอร์ข้างนอกแอร์ไม่มีห้างก็กลับเข้ามาที่ห้างอีกรอบถ้ารอบนี้เดินไปชั้นบนสุดถ้ายังไม่เจอเด็กนะครับก็ให้น้องคนนั้นแหละคือน้องเขาเป็นเด็กคนเดียวในห้างครับเดินทีละชั้นเลย อ่ะ สารไม่รู้จักเด็ก ที่อื่นเหรอโทรเรียกมาก็ได้ ใครดูอยู่ตอนนี้มาที่ห้างนี้ได้นะลงคลิปวันไหนก็ไม่รู้ถ้ามาก็คงไม่อยู่แล้วครับ ไปดูบาร์บีคิวพลาซ่าไหมเด็กๆชอบกินอ๋อหอมหิวซะแล้วตู้โห ไม่มีเด็กเลยเด็กน่าชอบนะทำไมไม่มาดูบาร์บีคอนกัน <laughs> นี่ไงเด็ก ใครตัวเล็กเป็นเด็กหมดน้องอย่าเป็นเด็กพี่ไหมจ๊ะ ได้เป็นเด็กให้พี่หน่อยช่วยย่อตัวลงหน่อยครับ KFC ก็เป็นอีกร้านที่ควรจะมีเด็กนะครับว่าเด็กชอบกิน KFC มาก เจอว่ะแต่น้องจะรู้จักวันพีซไหมถ้าจับได้นะพี่ให้ของเล่นเลย จับเหรอ มีโอกาส1 ใน 8 เป็นของเล่นสุดพิเศษจากร้าน Banpresto โมเดลฟิกเกอร์ของแท้จากญี่ปุ่นอ่ะจับเลยเอาให้ได้ลูฟี่แต่น้องน่าจะไม่เคยดูลูฟี่
รู้จักไหมดู
ลูฟี่คนไหนอะ
รู้จักไหนคนไหน
คนไหนลูฟี่ ไหนไหนนี่เหรอ
ไหนลูฟี่
นี่เหรอ
คนไหนที่ลูฟี่
นี่ อันนี้ชอปเปอร์ไม่ใช่
คนไหนชื่อลูฟี่
อันนี้ไม่ใช่ลูฟี่ชอปเปอร์นะครับแต่นี่ลูฟี่อยู่นี่นะครับน้องต้องไปดูลูฟี่แล้วแหละไปหาการ์ตูนลูฟี่แหละลูฟี่วันพีชพี่ต้องไปก่อนแล้วละจะคิดถึงพี่ไหมครับ
ครับ
ถ้าพี่ไปจะคิดถึงไหม <laughs> น้องคิดนานน้องไปไกลๆไปแล้วครับบ๊ายบายครับน้องโทษนะครับคนไทยป่ะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนไทย โอเคโอเคเขา don't speak Thai ไปไปไปเฮ้ยเหมือนจะเริ่มมีเด็กแล้วนะครับช่วงนี้
โอ้ยไม่มีเด็กเลย จริงๆ ร้าน Banpresto Flagship Store นี้เปิดที่ Terminal 21 นะครับ เป็นห้างที่แบบเดินทางมาง่ายมาก นั่ง BTS อโศกมาก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์อะแถมเป็นตอนบ่ายหนึ่งด้วยนะครับ
ในที่สุดเราก็กลับมาที่เดิมครับ ขึ้นบันไดเลื่อนไปดีน่าจะเจอน้องคนนั้นที่มาคนเดียว ไม่ใช่ว่าขึ้นไปน้องหายไปแล้ว <laughs> น้องกลับบ้านไปแล้ว น้องกลัวโดนลักพาตัวไปอยู่ดูดิน้องอยู่ปะยังอยู่นะครับ ยังอยู่อีกเหรอน้องครับ น้องเอาไปเลยครับนี่ลูฟี่แล้วน้องก็เตรียม <laughs> ไม่ใช่พี่บอกไว้แล้ว นี่คือน้องได้รางวัลไปเลยนะครับว่าไม่มีเด็กเลย น้องคือเด็กหนึ่งเดียวในห้างเนี่ยที่ได้ไปนะเดี๋ยวพี่จะลักพาตัวน้องไปที่ร้าน Banpresto นะครับชั้น2อ่ะตามพี่มา นี่รอใครอยู่ปะ
กำลังรอหนังฉายตอนบ่าย 2:30
บ่าย 2:30เหรอ ดูดิสนีย์แน่เลยใช่ไหมครับ
Tom and Jerry
Tom and Jerry ว่ะไป ไปชั้น2ครับ ร้านอยู่ชั้น2ธีมลอนดอนนะครับ ย้ำอีกแล้ว ขอแม่แล้วนะ น้องขอแม่แล้วนะครับ น้องมาเดินห้างขอแม่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเจอเลยวันนี้มาก่อน นี่ครับ ร้าน Banpresto นะครับ นี่ อย่าลืมนะครับร้านนี้เปิดใหม่วันนี้วันแรกเลยนะ นี่ครับ สิ่งที่พี่จะแจกน้อง 1,745 บาท โมเดลฟิกเกอร์ลิขสิทธิ์แท้จาก Bandai นะครับ ตัวละครเดียวกับพี่เลยเห็นปะ มีรอยบากที่หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย ข้างซ้ายเนี่ย แต่ว่าหมวกฟางมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง อยู่นี่หมวกฟางอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงพี่ไปจ่ายเงินก่อน เข้าแถวครับเข้าแถว นี่ครับจ่ายจริงจ่ายจริงวีนามิโคตรชอบเซ็กซี่ ก็เดี๋ยวให้น้องเอาลูฟี่ไปเที่ยวนามิกลับบ้าน ครับโอ้โหคุ้มมากเลยได้ทั้งนามิได้ทั้งลูฟี่เลยครับ นี่เป็นไงบ้างเซ็กซี่ไหม <laughs> ไม่ อันนี้ของพี่ อันนี้ของน้องลูฟี่ของแท้นะครับนี่น้องไว้แกะที่บ้านแล้วกันเซอร์ไพรส์ครับขอบคุณครับนี่ ฮะ เดี๋ยวพี่ไปส่งน้องดูหนังด้วยเดี๋ยวหนังเล่นละไปครับ
ให้ถุงน้องไหม
ให้ถุงให้ถุงน้องดีกว่าน้องใส่ถุงเลยครับไอ้น้องกลับบ้านนะครับไปอวดแม่นะครับเอาโชคดีวันนี้โชคดีมากนะครับ น้องปิดคลิปให้หน่อยดิ
อย่าลืมกดแชร์
กดไลค์
กดไล
กด Subscribe
ค์ กด Subscribe
ให้กับช่อง NEETTO V2
ให้กับช่อง NEETTO V2
แล้วก็อย่าลืมไปดูลูฟี่ด้วยนะครับน้อง ครับ แล้วก็ไปดูทอมแอนเจอรี่ก่อน บ๊ายบาย มัดจังยืด ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NEETTO Channel อุ้ย จะปิดหน้า